ส่วนเหตุการณ์ยึดรถเมล์นะครับท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ ยึดรถเมล์เพื่อไปปิดกั้นเส้นทางที่กระทรวงมหาดไทย ไปฟังเสียงดูสักนิดหนึ่งนะครับน้องไบรท์
เป็นเสียงของพนักงานขับรถนะคะ
พนักงานขับรถเล่าเหตุการณ์นะฮะ
แล้วก็ไล่ผู้โดยสารลงหมด ผู้โดยสารเต็มเบาะ
คนเยอะไหมคะ
ก็ผู้โดยสารเต็มรถเลยครับ
อ๋อไม่ตอนที่
ตอนเช้าพอดีอ่ะ
ที่ผู้ชุมนุมที่มาค่ะที่ไล่อะค่ะเยอะไหมคะกี่คน
อ๋อไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ตอนคนมันมีประมาณสิบกว่าคนได้อะแล้วก็รถตู้คันหนึ่งแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ค่ะค่ะ
มันบอกจอดจอดจอดไม่จอดไม่ได้ต้องจอดมันบอกอย่างเงี้ยผมก็ขอเขาบอกว่า ผู้โดยสารเยอะแยะขอไปหน่อยมันไม่ยอมบอกผมจะเอารถคุณปิดถนนตรงนี้มันบอกอย่างเงี้ย
ก็คือทุกคนต้องลงหมด
ลงหมดกับ
ลงหมด
ลงลง
ยังไงคะคุณพี่คะ
เขาเจาะหมดเลย มันปล่อยลมออกหมดนั่นน่ะ สองล้อแล้วมันเอาลวดไอ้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 ตะปูระบายอ่ะฝางล้อลงล้อหลังหมดนี่เอาออกกันไปแล้ว
กี่คันนะคะ
เนี่ยมีผมคันเดียวเนี่ยแล้วก็เขาว่าสายสองอยู่ทางนู้นอีก
นี่นะครับเป็นบางช่วงบางตอนนะครับสุดท้ายที่กระทรวงมหาดไทยนั้นไม่มีการเข้าไปดำเนินการแต่ประการใดคุณถาวรเสนเนียมนะครับนำกำลังไปช่วยดูแลจุดนั้นเนี่ยนะครับของกปปส เคารพธงชาตินะครับแล้วเดี๋ยวพักกันตรงนี้เดี๋ยวกลับมาครับ